จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแอดมินนะครับ ข่าวบ้านทั่วไทยแล้วก็ข่าวท้องถิ่นอำเภอน้ำหนาวนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันที่น้ำตกตาดใหญ่นะครับของอำเภอน้ำหนาว แต่ตามจริงน้ำตกตรงนี้นะครับ มันก็อยู่ระหว่างอำเภอน้ำหนาว แล้วก็อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นเขตรอยต่อ แบ่งกั้นนะครับ เขตจังหวัดก็คือลำธารตรงนี้นี่เองนะครับ น้ำตกตรงนี้นะครับก็มีทางเข้ามาทางเดียวนะครับ ขึ้นมาฝั่งอำเภอน้ำหนาว แล้วก็แยกตรงโคกมนนะครับตำบลโคกมนแยกแล้วขวามาเข้ามาอย่างง่ายมากนะครับ มีป้ายบอกตลอดทาง ตอนนี้นะครับก็เป็นหน้าฝนแล้วนะครับ บรรยากาศน้ำตกก็จะสวยงามน่าดูนะครับ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนะครับ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน น้ำตกนะครับมีความสูงมากเลยทีเดียวนะครับ บริเวณชั้นล่างแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า บันไดเชือกนะครับ ให้เราไต่ลงไปชมด้านล่างด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมจะถ่ายแค่ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่เป็นลานหินกว้างๆแบบนี้ให้นะครับ แต่ถ้าฝนตกแรงมาจริงๆนะครับ น้ำจะเต็มตรงนี้ก็จะอันตรายมากนะครับ ถ้าเรามาเที่ยวนะครับ เราก็ดู บริเวณ รอบๆด้วยนะครับ ว่าฝนฟ้าคะนองไหมนะครับ สังเกตน้ำป่าดูว่าเราปลอดภัยไหมนะครับ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับอำเภอน้ำหนาวแหล่งท่องเที่ยวของเรานะครับ วันนี้นะครับก็นำบรรยากาศที่สวยแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับผม ข่าวบ้านทั่วไทยนะครับ ข่าวท้องถิ่นอำเภอน้ำหนาวไพวันน้ำหนาวรายงาน
เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน